สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ วินาทีต่อจากนี้ไปนะคะ เราก็จะมาตำซั่วพี่น้อง เด็กๆบอกว่าไม่เอาเผ็ดไม่เอาเผ็ด เราก็ใส่ไปหยุมนึงนะคะ ไม่เผ็ดนะ เราใส่พริกแห้ง ใส่ผงนัวตามใจชอบ เรามาตำพริกกัน วันนี้เราก็อยู่กับออร่านะลอร่า ออเรน นะอยู่กับเรานะค่ำแล้ว เด็กๆเลิกเรียนนะ วันนี้เราก็ยังไม่ได้กินตำบักหุ่งนะ ก็รอเด็กๆเลิกเรียนแล้วก็กินพร้อมเด็กๆนะคะ พี่น้องนะ ตำซั่วของเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เครื่องปรุงของเราก็ มีแค่มะเขือเทศ มะนาว มะกอก ถั่วฝักยาว แล้วก็ มะเขือนะคะ ใส่มะกอกลงไป มะนาวลงไป มะนาวนี่มีน้ำไหมนี่ลอล่า ลอล่าเป็นคนไปเก็บมะนาวนะคะ เปรี้ยวปี๊ดเลย ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลหนึ่งบวง เอามีดออกไป ใส่ปลาร้า พอก่อน คลุกให้น้ำตาลละลายนะ แล้วก็มาใส่ส้มผัก หรือว่าผักกับผักดองนะ ส้มผักเราก็จะมีทั้งใบต้นหอมเนาะ แซ่บแน่นะคะ
เสียดายแล้วตอนนี้ได้ผักบุ้ง
ฮะ
เสียดายไม่มีผักบุ้ง
ไม่มีผักสดเนาะ ไม่เป็นไรเอามือจุ่มเลยนะ นี่ เด็ดแน่อร่อยจริง แล้วก็มัดไว้คือเก่า เป็นตาแซ่บไหมออเรน
อือฮึ
น่าจะไม่พอปลาร้า เพราะว่าใส่ น้ำส้มผักด้วย ใส่มะละกอลงไปนะ เครื่องที่เราเตรียมไว้ อันนี้นี่ โขลกก่อน เดี๋ยวค่อยใส่นมจีนทีหลังนะคะ วันนี้เรามาแนวใหม่เนาะตำซั่วนะ อ้าลอล่าเป็นตาแซ่บแท้ สดน้ำโกโก้เลยแหละ ลอล่าเอ้ยเก็บถุงไว้ เดี๋ยวไปล้างขนมจีนก่อนนะ ล้างขนมจีนนิดหน่อย เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกัน แล้วก็เอามีดชั่ว ชั่ว นี่ แบบนี้เลย <laughs> ออเรนถึงกับหัวเราะนะ อ๋อ เราจะกินหมดไหมเด็กๆ
ไม่หมด ไม่หมดไปเลยก่อนไม่หมด
การชิม ตำซั่วนะพี่น้อง เราก็จะยังไม่ชิมตอนนะ เราก็ชิมน้ำ ชิมน้ำกับตอนพร้อมกันเลยก็จะได้แซ่บนะ อืม ลอล่าไปเอาช้อนมาชิมไหมลอล่า แซ่บจะบอกใคร ใครไม่กินจะเสียใจ ไม่เผ็ดด้วย
ไม่แต่ว่าไม่ผิดแต่ว่า
ไม่เผ็ดแน่นอน ชิมบ่ลูกเลยนะ ตอนเอาอันนี้ไปให้ตาชิมหน่อย ตากับยายชิมหน่อย
อะไร
อร่อยไหม
ปื้อปื้อ ปื้อเอาไปนะปื้อปื้อ
ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะ เราก็ตำซั่วตำมั่วตำ ปาก เป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง สีสันหน้าตาอุ้ยสุดแซ่บ แบ่งให้ยายด้วย ให้ตาด้วย เอาช้อนลอล่า โอ้เสียงขวดโคกพี่น้องเอ้ย มาดูมาชมกันใกล้ๆ ว้าว อืมแซ่บอีหลีเด้อ อืมเราก็มากินส้มตำนะคะ ใกล้จะหมดแล้วแหละเอ้ยตำซั่ว อยู่กับออล่า พอเล่นพี่น้องสองพี่น้องนั่งเคียงข้างกัน แซ่บไหมเลน
แบบ
แซ่บเนาะลอล่าแซ่บไหม
แบบ
แซ่บเนาะ วันนี้นะแซ่บกว่าทุกวันเนาะเพราะว่ามันเป็นตำซั่วนะพี่น้องไม่ใช่ส้มตำไม่ใช่ตำขนมจีนเนาะ ก็จะมี ตอนมะเขือ นะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะที่หั่น ลงไปใส่ ก็จะแซ่บๆซดน้ำก็อร่อยเนาะเราเอาเลนเนาะ เป็นเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อร่อยเลยทีเดียวพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ